ตอนที่ 5 ตัดเล็บเรียกวิญญาณ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินผู้หลักผู้ใหญ่สอนว่า อย่าตัดเล็บตอนกลางคืน แต่เราต่างก็สงสัยกันว่า ทำไมถึงตัดไม่ได้ล่ะ นั่นก็เพราะจะมีวิญญาณมาหาคุณยังไงล่ะ แต่ถ้าหากคุณไม่เชื่อหรืออยากจะพิสูจน์ เราก็ขอให้คุณทำตามวิธีดังต่อไปนี้ 1. เลือกช่วงเวลาที่จะตัดเล็บ โดยต้องเป็นช่วงเวลา 4 ทุ่มถึงเที่ยงคืนเท่านั้น 2. ตัดเล็บมือของคุณจากข้างขวา โดยเริ่มตั้งแต่นิ้วก้อย นาง กลาง ชี้ และโป้งตามลำดับ โดยเล็บที่ตัดออกมาห้ามหักหรือขาดเด็ดขาด จากนั้นจึงเริ่มตัดเล็บมือข้างซ้าย 3. หลังจากที่ได้เศษเล็บมาแล้ว ให้หาผ้าสีดำมาห่อไว้ จากนั้นจึงนำผ้าที่ห่อเศษเล็บนั้นไปวางไว้ทางทิศตะวันตกของบ้าน เพราะเชื่อกันว่าทิศตะวันตกเป็นทิศของคนตาย 4. ให้คุณไปเข้านอน และไม่นานหลังจากนั้น คุณจะได้ยินเสียงแก๊กแก๊กเหมือนคนกำลังตัดเล็บอยู่ที่ปลายเท้าของคุณ 5. หากคุณอยากเห็นว่าใครหรืออะไรที่เป็นต้นเสียงนั้น คุณก็เพียงแค่ลืมตาขึ้น แล้วมองไปยังแหล่งกำเนิดเสียงนั้น เพียงเท่านี้ คุณก็จะได้พบกับสิ่งนั้นแล้ว แต่ถ้าหากคุณเกิดขวัญผวาขึ้นมา ก็อย่าเอะอะโวยวายอะไรไป เพราะวิญญาณอาจจะอยากได้ตัวคุณไปอยู่ด้วยก็ได้